ยังไงบ้างสามหนุ่ม20 กว่าปีมารวมตัวกันความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอครับ
ไม่อยากเชื่อปะ
ผมก็ในเรื่องงานเนี่ยไม่อยากเชื่อเลยครับ แต่ในเรื่องส่วนตัวเนี่ยเราก็จะพบปะกันเวลาเล่นฟุตบอลหรือว่าเวลาที่แบบเราใช้เวลางานอดิเรกอยู่แล้วนะครับ แต่เวลาทำงานเนี่ยยังไม่เคยทำด้วยกันจริงๆเลย
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ
ผู้กำกับโทรไปชวน ตกลงเลยไหมคะ
ตกลงเลยครับ
จริงๆอันนี้คือทดลองเล่นสัก2
ครับ
ตอนก่อนครับถ้าจะไม่ชอบไม่ happy ก็ไม่เล่น
มันมีด้วยเหรอวะ
อ้าว ก็พี่สันเขาบอกงั้นมา
ตอนคุยไม่ได้คุยกันอย่างนี้นี่หว่า
เฮ้ยพี่สันเขาบอกงี้มา
มัน
ถ้าจะไม่ hap
มีทดลองด้วยเหรอ
ครับ
พี่เต๋าคะต้องมาเจอเพื่อนๆเป็นไงบ้างมีหลัง
ผมว่าจริงๆเราควรจะเจอกันตั้งนานแล้วนะฮะ
ค่ะ
เออทำไม
นานมากนะครับทำไมเราถึงไม่ได้เจอกันนะครับมาเจอกันอีกทีก็เลยหลักสี่มาแล้วฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มันต้องตื่นเต้นเข้มข้นแล้วก็สนุกแน่นอน
ค่ะ
นะครับด้วยการแสดงด้วยบทด้วย character ซึ่ง cast มาตรงมาก
อืม
สำหรับตัวบุคคล
ค่ะ
แต่ละตัวแสดงผมว่า คนดูก็น่าจะตื่นเต้นเหมือนเรานะครับแล้วก็มีนักแสดงคุณภาพอีกหลายๆท่านที่จะอยู่ ในเรื่องบัลลังก์เมฆด้วยนะครับ
ครับ
มีใครแกล้งใครแหย่ใครอะไรกันนี้ไหมคะหลัง
ผมนี่ไม่ค่อยกลัวหนุ่มผมกลัวพ่อเขามากกว่า
มึงหัวเราะพ่อกูเหรอ
เฮ้ย กูเป็นแฟน
ไม่
พ่อมึงนะ
ไม่แต่มึงหัวเราะพ่อกูเมื่อกี้อะ
เฮ้ย กูร้อยเต๋า
ใช่
เหรอไม่หัวเราะไอ้เต๋าเห
ไม่หัวเราะพ่อมึง
กูก็เห็นมันหัวเราะพ่อ
รอ
เฮ้ย
มึง
ไอ้เต๋ามึงหัวเราะพ่อกู
กูขอโทษพ่อมึงได้ไหมอ่ะเออไม่เออ
เออได้ไอ้เหี้ย
ใครแกล้งใครกันมากที่สุดพี่มอสโดนแกล้งโดนใครแกล้ง
ไม่ครับผมว่าพอกันครับ
ผมว่า รู้ทางกันนะแล้วก็มีอะไรที่มัน
ครับผม
ผมว่าเดี๋ยวถึงเวลากองถ่ายจริงๆแล้วมันน่าจะมีอะไรสนุก
เมื่อกี้ที่อ้อมพูดออกมานิดนึงคือว่า กองถ่ายนี้เหนื่อยแน่
ค่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะปากแต่ละคนนี่
นอกจากเรื่องหมดแล้วมีเมาส์กันเรื่องลูกๆเรื่องครอบครัวไหมคะพี่เต๋าพี่มอส
ส่วนมากเมาส์กันเรื่องเมียฮะ
อ่า
ฮะไม่
อ่า
เมียกูอยู่วะเนี่ย
อ่า
แล้วพี่หนุ่มล่ะครับเมากับเขาได้ไหม
มีเขา
เมาได้ครับ
เมาได้ครับพี่หนุ่ม
ครับผมก็เริ่มมีหนทางเพิ่มขึ้นครับ จากเพื่อนเพื่อนภรรยาครับ
มีอะไรครับ ผัว
เออ
เพื่อนภรรยาเพื่อน
อ๋อ
เพื่อนภรรยาเพื่อน
เพื่อนภรรยาเพื่อน
ครับ
ดูเชิงไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ก็บอกให้แนะนำนิดนึงว่าเป็นใครอะไรยัง
ครับ
ครับ
ไงใช่ไหม
แนะนำนิดนึงถ้ามีเหลืออยู่
หรือ
ครับ
อืมแบบนี้แบบว่าพี่เต๋ากับพี่มอสแบบจะติดต่อหาสาวๆให้กับพี่หนุ่มบ้างไหมครับ
คือผมว่าไม่ดีกว่าฮะเพราะว่าโตๆกันแล้วทำอะไรได้
เออพูดจามีหลักการงั้นดี
นะครับ แล้วก็ ติดต่อไปติดต่อมาเดี๋ยวจะเข้าตัว
ครับ
เออ
ครับ
นะครับอยู่เฉยๆดีกว่าครับ
ให้เขาหาเองดีกว่า
ทางนี้ ไม่ทางนี้ต้องเป็นพี่มอสพี่มอสเขาถนัด
อ๋อ
เฮ้ย ไม่เกี่ยวดิ
พี่มอสเขามีฉายาว่ามอสโมเดลลิ่งครับ
เป็นน้องจิ๋มโมเดลลิ่ง
โอ้โห โยน มาทางกู
มอสโมเดลลิ่งครับเด็กมีแบบน้องๆในสังกัดเยอะครับ
มีฮะมีครับวันแรกเจอกันพี่หนุ่มก็บอกว่าเออเนี่ย มีแบบว่าเพื่อนภรรยาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็บอกมีฮะแต่ดูท่าทางพี่หนุ่มเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ไม่ผมจะเอามาถ่ายรายการเป็นพิธีกรไม่ได้คิด
อ๋อโอเคโอเค
เป็นเรื่องของงาน
ลึกขนาดนั้นงาน
อ๋อโอเค
มีแบบคุยแบบเมื่อไหร่เพื่อนจะมีบ้เอ๊ะเราก็มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีความ
ครับ
ต้องถามเขาครับผมไม่รู้เลยว่าอันนี้เขาคิดอะไรอยู่
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะครับคือตอนว่างๆเนี่ยเราก็จะคุยเล่นกันแต่ผมเชื่อว่าเวลาทำงานน่ะทุกคนมีความเป็นมืออาชีพอยู่
ครับ
ผมคิดว่าตรงนั้นน่ะจะเป็นกำไรของคนดูครับ
อืม
ที่จะได้ดูอะไรดี
เขาถามเรื่องผู้หญิง
ซึ่งเรื่องผู้หญิงเนี่ยเราไม่คิดอยู่แล้วครับผม
เออ
อ่า
เราคิดแต่เรื่องงานครับ
ครับ
ครับ
แต่ไม่มีเข้าตาอะไรมั่งเลยเหรอครับ
เขาอะไรเข้าตาฮะ
จริงๆเหรอไม่คิด
เต๋า
<laughs> ไม่มีครับไม่มีครับผม
จริงๆเหรอ ไม่คิดจริงๆเหรอ
ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะโทรหามอสโมเดลลิ่งครับ จัดส่งให้ถึงที่
แล้วทุกวันนี้พี่หนุ่มอยู่ไงอะ
โทรอยู่กับพี่เพราะพี่ ครับ
พี่มอสมีข้อแก้ตัวไหมคะมอสโมเดลลิ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ก็จริงครับก็คือมีแบบว่า เราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร
คือแก้ตัวให้คือมอสเนี่ยเขาจะมีน้องๆที่แบบว่าอยู่ในกองถ่ายเป็นพ็อปเป็นที่มพ็อปเสิร์ฟ
น่ารักน่ารัก ใช
ครับ
น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
เขาชอบจับเอาเด็กเหล่านั้นมาเข้าฉาก
อ่า
ในผู้กองเจ้าเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ถ่ายลิเกอยู่อีกสตูนึงพี่เต๋าอยู่เสือก็อยู่ต่างจังหวัด
ครับ ครับ
อ่า
แต่ผมเนี่ยอยู่จะเจอเขาบ่อยมากกว่าเขาจะเอาชอบแกล้งเอาเด็กตัวประกอบตัวเสิร์ฟน้ำไปเล่นหนังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยแกล้ง
เจอกับพี่หนุ่ม มาแซวครับใช่
เด็กผู้ชายนะ
เด็กผู้ชาย
เฮ้ย เด็กผู้ชายนะ
เด็กผู้ชาย
เด็กทำพ็อปอะเด็กทำพ็อป
นึกภาพเด็กผู้ชายเสิร์ฟน้ำอ่ะ
เออ เด็กผู้ชาย ไม่ใช่แล้วมึง
เหงาไหมครับสำหรับตัวพี่หนุ่มเองเลย
ไม่เอาครับ
อืมด้วยเพราะว่าแบบงานเราเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ นี่น้องจะเอาหรือเปล่า น้องชงเข้าตัว พี่ชงเข้าตัวตลอดเลยดูดิเนี่ยดูดิ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยเขาบอกเสิร์ฟน้ำผู้ชายเขา
ฮะ
เออ
เหรอ
มีสิทธิ์นะ
เขาก็ไป
ไม่มี
ดีกว่าเด็กเสิร์ฟ
ทำแต่
เขามีสิทธิ์น
น้ำ
งาน
ะ
ทำแต่งาน
นะ ใส่ฟันเหล็กด้วยนะ
ไม่เอาน่ะ นั่นน่ะ
ช่วงนี้เขาถ่ายเหนื่อยเพราะว่าช่วงถ่ายลิเกอยู่ใช่ไหม
ลิเกเล่นดึกด้วย
ดึกด้วยฮะ
ใช่ใช่
เขาต้องใส่ชุดอะไรนะชุดลิเกแล้วก็ฉี่ก็ฉี่ไม่ได้
ฉี่ไม่ได้ปัสสาวะไม่ได้
ทรมาน
ครับผม
ครับผม
เรียกว่ากองนี้ต้องปวดแน่นอนใช่ไหมเพราะว่ามีพวกเราสามคน
ก็เดี๋ยวต้องคอยดูฮะ
ยังไม่ได้ยัง
นี่ยังไม่รวมลูกๆเรานะครับ
ไม่เริ่มการทำงานนะก็ยังไม่รู้ครับ
ครับ ลูกๆเราจะต้องมากองอีก
ครับ
นอกจากนี้จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหมคะ
เอาทีละเรื่องนะฮะ
อันนี้เพิ่งเริ่มต้น
ใครจะจับคู่ใครอีก
ดูกันสองตอนก่อนไหม
ก็อาจ จะจัดคอนเสิร์ตหรืออะไร
ไม่รู้ว่าจะได้
ดูกันสองตอนก่อนนะ
ครับ
ครับ
ทดลองดูกันก่อน
โอเค